ตารางรับเงินรอบใหม่เช็ควันโอนผู้สูงอายุ เฮ้ พรุ่งนี้คิวบัตรคนจนรอรับเงินเลยสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชม กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนทุกท่าน รวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการ และพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งแน่นอนวันนี้นะคะ มีข่าวสารมาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องสำหรับกำหนดการโอนเงินรอบใหม่ ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ กลุ่มผู้สูงอายุก็ได้รับกันไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็ถึงคิวของกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกัน เงินอะไรได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเช็ครายละเอียดในคลิปนี้พร้อมๆกัน ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไป ให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันละสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ แน่นอนแล้วนะคะสำหรับการโอนเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลรอบใหม่จะโอนเงินให้ผู้สูงอายุวันไหนนะคะ ซึ่งตารางรับเงินก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะคะ รอบแรกนะคะ ก็โอนให้ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาผู้สูงอายุก็ได้รับกันทั่วหน้าทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือนะคะ ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือที่ทางรัฐบาลเพิ่มพิเศษให้ หก เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ไปแล้วนะคะ สี่ เดือนนะคะ รอบใหม่นะคะ จะโอนให้ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นะคะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทของเดือนสิงหาคมนะคะ และอีกวันหนึ่งอีกเดือนหนึ่งนะคะที่จะโอนให้นะคะก็คือวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันนะคะ ได้รับของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในส่วนของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนถึงคิวเงินเข้าให้แล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นผู้พิการนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอได้เลยนะคะ พรุ่งนี้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สองร้อย บาทให้ผู้พิการค่ะ เป็นเงินสดสามารถกดออกมาใช้ได้นะคะ ซึ่งก็เตรียมโอนเงินให้ท่านแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ และก็จะแจ้งข่าวสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่สอบถามกันเข้ามาว่าจะมีการลงทะเบียนเมื่อไหร่กันแน่นะคะ แน่นอนแล้วนะคะว่าจะลงในช่วงกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเดือนหน้าแน่นอนนะคะ ซึ่งในเดือนสิงหาคมนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะที่รอลงทะเบียนติดตามข่าวสารกันไว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ หรือสถานที่ลงทะเบียนนะคะ ก็จะอัปเดตให้ฟังอย่างต่อเนื่องนะคะ จะได้ไม่ตกหล่นในการลงทะเบียนค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ